สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TAMHASARA นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนจอ Vivo Y11 กันนะครับ ก่อนอื่นเราถอดถาดซิมออกไปก่อนนะครับ นะครับเราก็หา พลาสติกแข็งหรือว่าปิกกีต้าหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ หรือนี่ครับมาแซะตรงนี้ออกเพื่อที่จะถอดฝาหลังออกนะครับ รุ่นนี้จะถอดง่ายหน่อยนะฮะ นี่ครับถ้าเพื่อนๆมี นี่ครับที่เป็นเหล็กบางตรงนี้ นะครับก็มาแซะร่องก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆที่มีเล็บนะครับใช้เล็บ จิกเข้าไปนะครับแล้วก็ลูดก็ได้นะครับเป็นฝาหลังแบบประกบนะครับ ถอดง่ายนะครับรุ่นนี้ นะครับนี่ใช้เล็บจิกอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็ลูดนะครับ นี่แบบนี้แต่ว่าตามมุมอย่างเงี้ย ถ้าเล็บเราไม่แข็งอาจจะ เจ็บเล็บได้นะครับใช้พลาสติกอย่างนี้ก็ได้ครับลูดตามมุมนี้นะครับ ระวังแต่สาย ทัช ID นะครับสแกนลายนิ้วมือนะนี่ มันจะอยู่ด้านในนี้นะครับ มีข้อควรระวังแค่นั้นเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับดูคลิปนี้ สามารถทำได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับสายแพร ทัช ID เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ หลังจากนั้นก็ใช้เล็บ นี่ครับ หรือว่าพลาสติกแข็งก็ได้นะครับ งัดขึ้นมานิดหน่อยนะนี่ มันจะมีเขี้ยวอยู่นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวตอนใส่ผมจะชี้ให้ดูนะครับนี่ครับคือสายแพรของ ทัช ID หรือว่าสแกนลายนิ้วมือเรานั่นเองนะครับ จากนั้นเราไขน็อตออกให้ หมดทุกตัวนะครับ แล้วก็ ถอดซิงค์ครอบนี้ออกไปนะครับมันก็จะมีกล้องติดไปด้วยนะครับ กล้องหน้านะครับเพื่อนๆนะนี่ นะครับ แล้วก็ วางไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มา แกะช็อกเก็ตแพร ต่างๆออกนะครับขั้วแบตเตอรี่นะครับ จอแพรจอจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือแพรของสวิตช์ วอลลุ่มหรือว่าปุ่มปิดเปิดนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ นะจากนั้นจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาไขน็อตก่อนนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยว เราก็แกะสายอากาศออกไปก่อนนะครับ นี่เขาจะมี น็อตอยู่ตรงนี้ออกนะครับ สาเหตุที่ยังไม่แกะออกเมื่อสักครู่เพราะว่าตอนที่เราจะแกะแพรต่างๆเนี่ยมันจะบอร์ดเราจะง้างขึ้นมาโอเคจากนั้นก็เอา บอร์ดออกมาเลยนะครับ จากนั้นก็ดึง แบตเตอรี่ออกมานะครับ แพจอเขาจะอยู่ใต้แบตเตอรี่นะครับ ดึงมันจะมีที่จับให้ดึงแบบนี้นะครับ นี่ครับก็ไม่ยากนะ ถ้าเพื่อนๆมีที่เป่าลมร้อนก็เป่าช่วยสักเล็กน้อยนะครับให้กาวละลายนะครับแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำตามผมนี้เลยนะครับ ทำเบาๆใจเย็นๆนะครับ นี่ครับค่อยๆดึงนะครับ ฝึกทำนะครับเพื่อนๆนะ ไปเปลี่ยนร้านเองอาจจะ เป็นพันนะครับ เราสั่งจอมาเปลี่ยนเองเนี้ยจะ ไม่ถึงพันนะครับ ประหยัดงบเราไปได้เยอะเลยนะครับ จากที่เราแกะแบตเตอรี่ออกมาแล้วเราก็วางไว้ก่อนนะครับ นี่ก็จะมีสายแพรจอนะครับเส้นนี้ นี่ผมจะดึงออกให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ เอาออกนะครับแล้วก็แปะไว้ก่อนเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกะกะนะครับตอนที่เราแกะจอนะครับ นี่เราหาอะไรมาแซะนะครับ ตามขอบนะครับ ถ้ามีที่เป่าลมร้อนควรใช้ที่เป่าลมร้อนเป่าช่วยให้กาวละลายก่อนนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ มาแซะสดตามผมนี้เลยนะครับเพราะว่าจอที่เราเปลี่ยนเนี่ยก็คือจอที่เขาแตกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆ นะครับด้านบนนี้ นะครับด้านจอเนี่ยจะมีแพรจอ แล้วก็เซ็นเซอร์ อยู่ตรง มุมกล้องนิดหน่อยนะครับควรระวังมุมกล้องนะครับนี่ด้านบนนี้ตรงนี้นะนี่ แต่แพรจอไม่เป็นไรครับขาดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างไรเราก็เอา จอใหม่มาเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับค่อยๆแซะสดๆตามผมนี้เลยนะครับ บางท่านอาจจะสอบถามว่าทำไมไม่ใช้ที่เป่าลมร้อนนะครับ ผมก็ตอบได้เลยนะครับว่า บางท่านนะครับที่ดูคลิปนี้อาจจะไม่มีที่เป่าลมร้อนก็ได้ใช่ไหมครับเราก็มาทำตามแบบประหยัดประหยัดอย่างผมนี่เลยนะครับ ค่อยๆแซะออกไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ค่อยๆแซะไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆอย่างไรเราก็เปลี่ยนจออยู่แล้วนะครับ นี่ครับกลัวแต่กระจกบาดมือนะครับ นะเราควรใส่ถุงมือนะครับ นี่แบบนี้นะแต่เหตุผลที่ผมไม่ใส่เนี่ยก็คือ มันจับไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเราควรจะใส่นะครับ ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพื่อนๆมีถุงมือที่ดีกว่านี้ก็สามารถใส่ถุงมือดีกว่านี้ได้นะครับ มันจะจับได้กระชับมือมากกว่านะครับ ดึงสายแพรออกหน่อยนะครับ ก็จะมีกาวแปะตามขอบแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ แต่ด้านบนเราอย่าเพิ่งไปแกะนะนี่เราแกะด้านหลังอย่างนี้พอเราแกะเสร็จแบบนี้เราก็ง้าง ขึ้น จากด้านล่างไปด้านบนนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นเซ็นเซอร์นะสายไฟเซ็นเซอร์ นี่ครับแผลจอมีที่แค่นี้เองครับเพื่อนๆนะครับอยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นเราก็มาขูดกาวออกนะครับเอากาวเก่าออกให้หมดนะครับเศษกระจกเศษอะไรเศษจอนะครับ ทำใจเย็นๆนะครับเอาออกให้หมดนะครับ เพราะว่า เขาจะ ตอนที่เราเอาจอใหม่ลงมันจะมา ดันจอไว้นะครับจะลงไม่สนิทนะครับ ขูดออกไปเรื่อยๆนะครับขูดใจเย็นๆนะครับแต่ผมนี้อาจจะทำให้ดู สักระยะหนึ่งนะครับ ผมก็จะขออนุญาต ไปเร็วๆนะครับคลิปอาจจะยาวไปนะนี่ ก็ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆนะครับใช้ไขควง ขูดก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ นี่อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในมือนะฮะ ไม่ต้องไปหาซื้อให้อะไรให้ เปลืองงบประมาณของเรานะครับเซฟต้นทุนนะเพื่อนๆนี่จากนั้นเราเอาจอมารองก่อนนะครับ เรามาลองจอกันก่อนนะครับ มาเทสจากนั้นเอาเมนบอร์ดเรามาใส่นะครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ของเรามาใส่นะครับ กดช็อคเก็ตเขา ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับสวิตช์ เราก็หาอะไรมากดนิดหน่อยครับ เพื่อที่จะเปิด test ดูนะครับ เปิดติดแล้วครับเพื่อนๆ ผมอาจจะเร่งวิดีโอนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ ไม่ช้าเพื่อนๆนะ เรามาเทสจอกันก่อนนะครับ ว่าทัชสกรีนของเราใช้ได้ ไหมนะครับ ลองสไลด์ไปสไลด์มาดูนะครับ แล้วก็กดแช่ไว้นะครับสักไอคอนหนึ่งนะครับแล้วก็เอามือเลื่อนๆไปแบบนี้นะเพื่อนๆ นะครับถ้าหลุดนี้ก็แสดงว่า ทัชสกรีนไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆนะ โอเคถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นไม่หลุด มันสามารถติดมือเรามาเรื่อยๆเนี่ย ก็แสดงว่าทัชสกรีนใช้ได้นะครับ เรามา test พิมพ์ดูก่อนก็ได้นะครับ ว่ามันติดทุกตัวอักษรไหมนะครับ หลังจากนั้น เราเทสเรียบร้อยแล้วปิดเครื่องนะครับ เราก็มาแกะเมนบอร์ดแกะอะไรออกให้เรียบร้อยนะครับ แกะขั้วแบต ออกนะครับ แบตเตอรี่ออกไปก่อนนะครับ ไปแบบละเอียดละเอียดนะครับเพื่อนๆนะ เราแกะออกไปแล้วมันแกะง่ายแล้วครับทีนี้ นะครับก็เอาจอออกมาก่อนนะครับจากนั้นเป็นขั้นตอนการลงกาวนะครับ นะแกะจอออกมาแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็เอากาวของเรานะครับ มาลงนะครับ วิธีการลงกาวก็ง่ายๆนะครับ ใส่กาวตามขอบนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วเอาจอมาลงนะครับ เราก็กดตามมุมนะครับเพื่อนๆนะครับ กดตามขอบลูดลงไปตามขอบนะครับ ลูดตามขอบเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดลง เรียบร้อยแล้วจะใช้หนังยางมารัดก็ได้นะครับตามมุม แต่ที่ผมทำให้ดูนี้ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าเราเอาเศษกาวออกแล้วนะครับก็สามารถลงได้สนิทมันเหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์เนี่ยใช้ หนังยางนะครับมารัดขอบจอไว้ได้จากนั้นเอาเมนบอร์ดเรามาประกอบกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ ประกอบกลับคืนนะครับ นะครับ กดสายแพรลงให้ สนิทนะครับแต่ถ้าไม่มีเอาใช้กาวสองหน้ามาแปะได้นะครับเพื่อนๆสายแพรจะได้ไม่ขยับไปไหนนะ นำแบตเตอรี่ลงมานะครับ นะครับสายสัญญาณ นะครับ ใช้พลาสติก รูดลงตามร่องนะครับตรงนี้กดลงให้แน่นนะครับ แล้วก็เอา ซิงค์ครอบนะครับ ก็จะมีกล้องติดมาด้วยตรงนั้นนะครับ เราก็กดลงให้ลงซ็อกเก็ตเขานี้นะครับ กล้องก็จะมีซ็อกเก็ตของเขาอยู่นะครับกดลงนิดหน่อยนะครับ จะมีเสียงดังแครกๆนะครับ จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการใส่น็อตแล้วนะครับ ไขน็อตเข้าไปทุกตัวให้ครบนะครับ จากนั้นเราก็เอาฝาหลังของเรามาใส่นะครับ แต่เราก็ควรใส่ ทัชไอดีด้วยนะครับ นี่นะครับสายแพรของเขานะครับ จับให้ตรงก่อนแล้วค่อยกดนะครับแบบนี้นะ นี่ แล้วก็เอาซิงค์ครอบมา ลงนะครับนี่ครับซิงค์ครอบก็จะมีตรงล็อกตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปให้ เข้าไปใน ตัวล็อกของเขานะนี่ ไอ้ซิงค์เล็กๆนี้นะครับ นี่ครับเสียบเข้าไป นะครับ จากนั้นก็ไขน็อตนะครับ เราควรใส่จากด้านบนนะครับเพราะว่าด้านบนก็จะมี เขี้ยวล็อกอยู่นะครับ นี่ใส่จากด้านบนก่อนนะครับ จากด้านบนไปหาด้านหลังนะครับจากนั้นก็กดลงให้แน่นนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ซ่อมง่ายมากนะครับ เรามาเปิดเทสกันนะครับ จากนั้นเราค่อยไปทำความสะอาดกาว นะครับ ตามขอบที่เราใส่มันยังเยิ้มๆอยู่นะครับหาผ้า เช็ดก็ได้นะครับ ใส่ถาดซิมเข้าไปนะครับ โอเค นะครับ จอของเราก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ